โอ้ หมดหมู
ครับ
กาแฟที่พี่สั่งอ่ะ
แฟนอะไรพี่
เมื่อกี้แวะปั๊มบอกให้ซื้ออะไรมาแก้ง่วงหน่อยไง
อ๋อ ผมไม่ได้ซื้อกาแฟพี่
เอา
แต่ผมซื้อบางอย่างมาที่แก้ง่วงยิ่งกว่ากาแฟอีกพี่
มาอะไรก็ได้
นี่พี่ โอ้โห เบรกซะ
พี่ผู้กองจะเบรกทำไมเนี่ย
หมดหมู ที่พี่บอกว่าอะไรที่มันแก้ง่วงเนี่ยหมายถึงกาแฟไม่ใช่หนังสือโป๊
ครับ กาแฟผมก็ซื้อมาครับกาแฟอยู่วี่
เอานี่
แหม ก็ล้อเล่นนิดเดียวต้องทนโมโหให้ได้
จะไม่โมโหได้ไงอ่ะ เล่มนี้พี่มีแล้วจะซื้อมาซ้อนทำไม
เดี๋ยวปัญหากลับไว้
ทำไมพี่นางง่วงหนักง่วงหนาขนาดนี้คะ เมื่อคืนเราก็แวะนอนที่ตากแล้วนี่
นี่น้องเน อย่าเรียกว่านอนเลยเรียกว่างีบเป็นวูบๆดีกว่าก็เพราะเสียงโคยหมดหมูนี่แหละโอ้โหโคกคร่าโคกคร่างเตียงนอนหนุนจากสิงโต
ถ้าพี่นาจะง่วงขนาดนี้แล้วก็นะทำไมไม่พี่รันขับแทนนะคะ
โอ้ อย่า ถ้าไม่อยากให้รถเช่าคันนี้เนี่ยไปเข้าอู่เหมือนรถผู้กองสมาร์ทอย่าเลยขนาดไม่ได้ขับนะอย่าหักพวงมาลัยชนมอไซค์ลงคูเลยอ่ะ โอ้นี่ถ้าเกิดขับนะมีหวังรถลอยไปดอยอินทนนท์เนี่ย
ผู้กองก็พูดเกินไปแล้วไม่ได้ขับแย่ขนาดนั้นสักหน่อยผู้กองนั่นแหละขับช้าจนเต่าไล่กัดยางแล้ว
อะไร
ถึงบ้านคุณเปิ้ลหรือเปล่าก็ไม่รู้
พี่หน้าพี่ สรุปว่าเนี่ยการไปบ้านคุณเปิ้ลครั้งนี้เนี่ยพี่จะส่งผมกับหมวดรันไปแค่2 คนจริงเหรอครับพี่ไม่ไปด้วยกันเหรอ
พี่ก็อยากเข้าไปนะ แต่พี่กลัวเข้าไปแล้วมันจะไม่ได้อะไรขึ้นมาสิ ครั้งสุดท้ายที่พี่เจอพ่อเปิ้ลที่งานศพเนี่ย พ่อเขาพูดกับพี่มา3 คำอะ
พ่อเข้าใจ
ไปตายซะ
ก็น่ากลัวดีหรอก พี่กับพี่คิดเล่นพาลูกสาวเขาไปตายแบบนั้นอ่ะ
โอ้ย นี่พูดได้ไงเล่าเดี๋ยวพี่น้าเขาคิดมากหรอก ที่โทษว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความผิดของตัวเองบ้างล่ะ คิดว่าตัวเองเป็นคนทำให้คุณเปิ้ลตายบ้างล่ะ คิดว่าทำให้สมคิดเนี่ยกลายเป็นเสือคิดบ้างล่ะ
แล้วเมื่อไหร่หมวดหมูจะหยุดพูดบ้างล่ะ
ขอโทษครับ
หมวดหมูพูดแบบนี้ผู้กองมานะเขายิ่งเครียดรู้ไหมเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะผู้กองเดี๋ยวรันไปจัดการให้เอง
ขอบคุณนะหมวด ไม่เสียแรงที่ผมไว้ใจหมวดมากที่สุดอะ
แล้วพอผู้กองส่งรันเสร็จแล้วผู้กองจะไปไหนต่อคะ
ผมจะไปสืบคดี รถขนนักโทษพลิกคว่ำเมื่อ11 ปีที่แล้วเนี่ย ข่าวยืนยันว่า พบศพนักโทษแล้วก็ตำรวจ ครบหมดทุกคน แต่ว่า ทำไมเสือคิดยังมีชีวิตอยู่ ผมว่าต้องมีเงื่อนงำอะไรแน่ๆ
รันว่ารันเข้าใจความรู้สึกของการนอนหนุนสิงโตแล้วล่ะค่ะ
นี่ว่านี่ก็เข้าใจ
ตายตาย
โอ้ยเอาอดอีกเหรออดอีกอุ่นแอเลยอ่ะ ทำไมอีกอดอ่ะ อ๋อ อ๋อ เฮ้ย อ๋อ อดอุดโอเอ
อ้าวเฮ้ย คุณหมูหมูรัน เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
ผู้กองคะนี่มันกับดักหนีแล้ว
เฮ้ย
ในที่สุดก็ได้เจอกันสักทีนะเจ้านะ
นี่พี่ดิน
คุณลุงจะทำอะไรอะคะนี่นีกับพี่นาเองนะคะ
ทำได้ ก็เพราะพี่ของเรานั่นแหละ ยายเปิ้ลถึงต้องตาย
อ้าวคุณพ่อครับก็คุณพ่อบอกเองว่าเรื่องราวมันผ่านมานานแล้วพ่อไม่ติดใจเอาความแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ก็ไม่ติดใจแล้ว แต่พอเห็นหน้ามันชัดๆอีกครั้ง ภาพศพของยายเปิ้ลก็ผุดมาในหัวฉัน ฉันไม่น่าไว้ใจให้ยายเปิ้ลไปไหนมาไหนกับพวกแกเลย ไม่อย่างนั้นยายเปิ้ลก็คงไม่ตายแบบนี้
พ่อครับ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นความผิดของผมเอง ผมขอโทษครับพ่อ
ลูกสาวฉันตายทั้งคน แกพูดได้แกขอโทษเนี่ยเหรอ
พ่อครับ ถ้าพ่อทำร้ายผม แล้วพ่อสบายใจ พ่อจะเตะต่อยผม ผมก็จะไม่ตอบโต้ครับ หรือพ่อจะยิงผม ผมก็ยอมครับ
เฮ้ย
ไม่
แต่นี้ไม่ยอม
เราไม่เกี่ยวอย่ายุ่ง
ทำไมจะไม่เกี่ยวล่ะนั่นก็ลูกสาวคุณลุงอ่ะนี่ก็พี่ชายนี ถ้าพี่ชายนีเป็นอะไรไปอ่ะนี่ก็คงแค้นไม่ต่างกับที่คุณลุงแค้นพี่นาหรอกค่ะ
เดี๋ยวนี้ลงไป
ไม่นี่จะไม่ยอมให้เขาทำอะไรพี่นา
ผมก็ไม่ยอมทำให้ใครมาทำร้ายน้องนีเด็ดขาดครับ
คุณหมูทำอะไรเนี่ย
เอาก็พี่มาเป็นบริการให้น้องนีไงพี่ก็ต้องคุ้มกันน้องนีสิ ถ้าจะยิงน้องนีนะต้องยิงหมูก่อน แต่ถ้าจะดีกว่านี้ไม่ต้องยิงดีกว่านะครับ
ที่พวกแกเล่นบ้าอะไรกันเนี่ย
พวกเขาไม่ได้เล่นค่ะ แต่พวกเขาทำเพราะว่าเขารักผู้กองมานะจริงๆ
อย่าโกรธพี่นะเลยนะคะ ไม่ใช่คุณลุงคนเดียวหรอกคะที่รู้สึกเสียใจ ที่ผ่านมาพี่นาก็รู้สึกผิดรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาตลอด นี่อยู่กับพี่นะนี่รู้ดีค่ะ
พ่อครับ ถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะยอมแลกทุกอย่าง เพื่อให้คนที่ตายวันนั้นเป็นผม ไอ้คิด ก็ไม่ต้องกลายเป็นเสือคิด แล้วพ่อ ก็ไม่ต้องเสียเปิ้ลไป
สุสาน เมื่อครบรอบวันตายของยายเปิ้ล จะมีดอกไม้วางไว้ที่หน้าหลุมศพทุกปี
คุณลุงพูดว่าอะไรนะคะ
เขาพวกคุณถามผมเรื่องเสือคิดไม่ใช่เหรอ อีก3 วันจะครบรอบวันตายของยายเปิ้ล เราอาจจะเจอไอ้คิดที่นั่นก็ได้
ขอบคุณนะครับพ่อ
นะ พามันกลับมาให้ได้นะลูก อย่าปล่อยให้เจ้าคิดมันถลำลึกไปมากกว่านี้อีกเลย
ผมสัญญาครับพ่อ
วันนี้เท่ดีนะหมวดหมู
จริงเปล่า เท่จริงเหรอ แต่ความจริงมันก็เป็นบุคลิกปกติของพี่อยู่แล้วนะพี่ก็เท่อย่างนี้พี่ทุกวันนั่นแหละ <laughs> อะไรหมดลันมองหน้าทำไมทำไมอ่ะขอเป็นพระเอกบ้างไม่ได้ไง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็สบายใจก็ทำ
เยี่ยมเลยเข้าใจซึ่งกันและกัน